สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวลำโพงนะครับลำโพงเป็นลำโพงบลูทูธ ตัวนี้ผมได้มาในราคาไม่เกินสามร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูว่ามันจะดีขนาดไหนนะครับสักครู่ผมแกะดูนะครับ นี่นะครับ แพคเกจจิ้งของมัน นี่นะครับ ตัวดูจากกล่องก็เป็นรุ่น B ยี่สิบแปด S นะครับ ดูใหญ่อยู่ครับดูจากกล่องภายนอก ครับตัวนี้มีให้เลือกหลายสีเลยนะครับตัวนี้ผมสั่งมาก็คือสีดำสีดำตัวนี้นะครับ นี่ครับไฟล์ที่มันรองรับ ต่ออะไรได้บ้าง นี่ครับสเปคคร่าวๆตัวนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดดู นี่ครับแพคเกจจิ้งสองชั้น อ่านี่นะครับ ดูนะครับโอ้โหการแพ็คของมัน โอเคเลยครับแพ็คมาดีมากครับกล่องมัน อ่า นี่นะครับมีสาย ยู เอ็ก แถมให้ สายชาร์จหนึ่งเส้น เป็นแบบไมโคร หน้าตาดูดีเลยครับ ในราคาไม่เกินไม่ถึงสามร้อยนะครับ มีเมนู ปุ่มเพิ่มเสียงเลื่อนเพลงลด ลดเพลงนะครับ ก็รับโทรศัพท์ได้นะครับหรือเพลงหรือหยุด ฝั่งนี้นะครับมีช่องสายชาร์จช่องเสียบการ์ด ช่องเสียบแฟลชไดรฟ์ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ on off นะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดดูนะครับ
Bluetooth mode.
โอ้เสียงดังมากนะครับแค่เปิด เฉยนะครับ ดับแรกมันเปิดมาปุ๊บมันก็ เป็นโหมดบลูทูธเลยนะครับอย่างง่าย เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองแบบใช้แฟลชไดรฟ์นะครับตัวนี้ก็คือกล่อง จี เอ็ม เอ็ม นะครับ ผมซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทมันลดราคาครับ
Play by U S.
ถ้ากดนี่ครับครั้งเดียวก็คือข้ามเพลง นี่คือหยุดเพลงครับ อันนี้เปลี่ยนโหมด
F M mode.
นี่คือเปลี่ยนโหมดครับ รับวิทยุได้
Bluetooth mode.